ก็สำหรับใครที่อยากลดความเร็วไวๆเวลาลงจอดอะไรเงี้ย ก็นอกจากจะลดคันเร่งเหลือ 0% แล้วเนี่ย มันก็มีวิธีที่ช่วยทำให้ลดความเร็วได้ดีขึ้น เทียบได้กับการใช้เกียร์ต่ำเวลาขับรถลงเขาก็คือเอาเครื่องยนต์มาช่วยฉุดให้เราช้าลง ซึ่งสำหรับเครื่องบินก็คือการปรับมุมใบพัด ก็จากที่เห็นเนี่ยก็คือผมลดความเร็วแล้วก็เริ่มดิ่งลง ความเร็วมันก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นิดหน่อย แต่พอปรับมุมใบพัดเป็น 100% แล้วเนี่ย ก็ยังเหมือนกับตอนขับรถลงเขาเลยก็คือเครื่องยนต์เราก็จะเร่งรอบขึ้นมามากขึ้น แล้วก็เครื่องบินเราก็จะแบบช้าลง หรืออย่างน้อยเนี่ยเครื่องบินเราก็ความเร็วเพิ่มขึ้นช้าลง อย่างถ้าผมกดกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ยความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นมาเร็วขึ้น ซึ่งเราก็ไปตั้งปุ่มพวกนี้ได้ตรงcontrol ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด Full Rear Control แล้วก็ ไปที่ Manual Engine ตรงนี้ แล้วก็ปรับปุ่มEngine Control Mode อันนี้ให้ เปลี่ยนจากปกติเกมมันจะทำให้เราเป็นโหมด auto แล้วก็ พอกดทีนึงก็จะกลายเป็น manual แล้วก็ถ้าเครื่องไหนที่มันมีระบบตั้งมุมใบพัดอัตโนมัติเนี่ย ก็ต้องไปตั้งตรงนี้ก่อนก็คือกดปุ่มปิดมันก่อน แล้วก็ไปตั้ง Propeller Pitch ก็คือมุมใบพัด อันนี้ ก็คือตั้ง increase value ก็คือเพิ่มไปเป็น 100% พอตั้งเสร็จเนี่ย ปกติเราเล่น mouse aim แล้วก็กลับมาที่ mouse aim ปกติ แล้วก็เล่นต่อได้เลย สรุปที่ต้องกดก็คือปุ่มนี้นะครับ เปลี่ยนจาก auto เป็น manual แล้วกดปุ่มนี้นะครับ ปิดการปรับปรุงใบพัดอัตโนมัติ แล้วกดปุ่มมันนี้ให้มันเป็น 100% อีกวิธีหนึ่งก็คือการเลี้ยวนะครับ อย่างนี้ผมบินมาตรงๆเร่งมาสุดเลย ความเร็วก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่แค่เลี้ยวอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ความเร็วจากที่เคยกำลังเพิ่มขึ้นก็ลดลงไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครเคยเรียนฟิสิกส์เนี่ยก็คือจากถ้าเราบินตรงๆเนี่ยมันก็จะเป็นการกระจัดก็คือ เป็นระยะทางที่สั้นที่สุดเราไปถึงไวที่สุด ถ้าเราเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยมันก็จะใช้ระยะทางเพิ่มขึ้นทำให้ไปถึงสนามบินช้าขึ้นด้วยทำให้เรามีเวลาลดความเร็วมากขึ้น และอีกอย่างก็คือ flap นะครับถ้าเรากาง flap ก็จะช่วยลดความเร็วลงได้ แต่ถ้ากาง flap เยอะขึ้นก็จะช่วยลดความเร็วเราได้ดีขึ้น แต่ถ้าลงมาเร็วไม่แนะนำไม่กางนะ ไม่กางเฉพาะตอนเนี่ยจะลงจอดช้าๆประมาณนั้นดีกว่า สวัสดีครับ